สวัสดีครับพบกับผมครับอู่ช่างนงค์กันทรวิชัยมหาสารคามนะครับสำหรับวันนี้เราได้มาดูแลรถรีโว่นะครับมาด้วยอาการความเร็วไม่ขึ้นนะครับเพราะเสริมเพลาลอยมานะครับไม่มีเซ็นเซอร์ด้านหลังครับเรามาดูวิธีการต่อนะครับสำหรับการต่อนะครับ เราจะต่อจากนะครับ เซ็นเซอร์นะครับ ด้านหน้าซ้ายนะครับตัดต่อไปยังนะครับด้านหลังขวานะครับตามรูปนะครับที่ผม เขียนไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับชัดๆนะครับตรงขั้วนะครับว่าจะต่อกันยังไงนะครับผม นะครับนี่คือการวิธีการตัดต่อนะครับ นี่คือขั้วที่18กับ19นะครับเราตัดออกนะครับเพราะว่าไอ้นี่คือเซ็นเซอร์ด้านหน้าซ้ายนะครับ เราจะตัดแล้วใช้เซ็นเซอร์ตรงด้านหน้าซ้ายนะครับ มาแทนเซ็นเซอร์นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับผมต่อนะครับ สีชมพูเขียวนะครับเป็นเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับด้านหลังขวานะครับ ส่วนสีนะครับขาวกับสีดำนะครับคือ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับด้านหน้าซ้ายนะครับทำการต่อเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็จะมีความเร็วนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่เจอปัญหานี้อยู่นะครับ หรือกำลังทำเพลาลอยนะครับก็ลองเอาคลิปนี้นะครับลองไปตัดต่อดูนะครับเผื่อจะมีประโยชน์กับทุกท่านสำหรับผมอู่ช่างนงค์ขอกล่าวว่าสวัสดีครับผม ขอบคุณในการรับชมครับผม